น้องชายพี่ก็อยากจะขายน้ำก็ไปเจอกับแม่วันเขาคุยถูกคอกันไม่ได้มาจากแอปหาคู่อะไรทั้งสิ้นเลย
เจอกันในแอปหาคู่คุณจารีสมองเสื่อมเปล่าคะ
อุ้ยตายแล้ว
แล้วส้มโอค่ะส่งไปแล้วคุณจารีเอาไปขาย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 คุณจารีไม่เคยส่งโอนมาให้ฉันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ เขาเป็นไบโพล่าเขาจะขึ้นแล้ว
โอ้
พี่สุเนี่ยไปรู้จักกับผู้ชายคนนี้ได้ยังไง
มันเป็น Facebook แล้วก็มันจะมีหาคู่
ปรากฏไปเจอคนนี้
ใช่ค่ะ
โปรไฟล์เขาเป็นไงตอนนั้นที่ลง
โอ้โหดีเลิศประเสริฐศรีคุยได้สองวันเธอยืมเงินสามหมื่นเขาอ้างพิมพิพายว่าพิมพิพายอ่ะไม่ได้เสียภาษีเขาก็เลยโดนอายัดสมุดธนาคารอะไรเขาเนี่ยเขาก็เลยขอยืมเงินก่อนเชื่อใจเขาแล้วก็โอนให้เขาไปเขาบอกว่าสามวันคืนแต่ก็ไม่ได้คืนก็คุยกันเรื่อยมาประมาณเดือนหนึ่งเขาก็จะขอแต่งงาน
งานมันมีจริงไหม
ไม่มีค่ะ
จดทะเบียนหรือเปล่า
ไปจดเมื่อวันที่แปดสิงหาคมเฉยๆเขาก็มารับเราไปอยู่ที่บ้านคลองเก้าขายน้ำช่วงนั้นน่ะขายดีมากผลสุดท้ายน้ำก็หมดเงินก็หมด
อืม ทำไมอ่ะ
ลูกเขาอะขายได้ไม่เอาเงินมาให้พี่แล้วทีนี้เขาก็ชวนว่าให้ลงไปสิชลเขาก็มีค่าใช้จ่ายเรื่อยๆค่ะเขาก็จะให้เราอะหายืมจากญาติพี่น้องเราก็เริ่มคิดแล้วว่าทำไมให้เราหาเงินอยู่ฝ่ายเดียววะ
อืม และไอ้เงินสามแสนบาทเนี่ยมันก็คือเป็นค่าใช้จ่ายต่างๆนานาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไอ้กระเป๋าใบเนี้ยมันคืออะไร
ตอนนั้นน่ะเกิดการทะเลาะกันเรื่องเงินนี้แหละทีนี้ก็ไปหยิบกระเป๋าลูกนี้เขาเห็นเขาก็แย่งกลับ
พี่ก็งงเรื่องนี้มีอะไรวะ
ใช่ค่ะเราก็จัดแจงค้นเลยเจอแล้วก็เอาเอกสารออกมาดูโอ้โห
เปิดมาปุ๊บมัน
หมายจับบารมีสองใบข้อหายักยอกทรัพย์วันที่ยี่สิบแปดเนี่ยเขานัดกับเราว่าเขาจะจ่ายเงินแล้วทีนี้เขาก็หายไปเลย
สวัสดีครับพี่ลีเป็นพี่สาวของพี่ปารมีเขาใช่ไหม
ชัดเจนค่ะ
ข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงพี่ลีไหนพี่ลีบอกสิ
น้องชายพี่ก็อยากจะขายน้ำก็ไปเจอกับแม่วันเขาคุยถูกคอกันไม่ได้มาจากแอปหาคู่อะไรทั้งสิ้นเลย
เจอกันในแอปหาคู่คุณจารีสมองเสื่อมเปล่าคะ
อุ้ยตายแล้ว
ไม่ไม่ไม่เจอกันคุยกันทีนี้เขาก็ตกลงปรงใจกันเขาจะมาอยู่ที่บ้านของก้าวก็อยู่นะก็สั่งน้ำมาขายเราก็มี connection ลูกชายพี่ก็ช่วยกันขาย
เออเออ
แล้วส้มโอค่ะที่ว่าส่งไปแล้วคุณจารีเอาไปขาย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 แล้วเขาโอนเงินมาให้คุณจารีอ่ะคุณจารีโอนให้ลูกเสร็จอ่ะคุณจารีไม่เคยส่งโอนมาให้ฉันเลยจนฉันน่ะด่าคุณจารีไปคุณจารีก็โกรธฉัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่
เดี๋ยวก่อนนะอันนี้ค่ะเดี๋ยว
จริงไหมคะคุณจารี
เดี๋ยวแป๊บนึง
เขาเป็นไบโพล่าเขาจะขึ้นแล้ว
โอ้ เธอนั่นแหละค่ะไบโพล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะเจอของจริงทีนี้น้องชายเขาบอกว่าเขาอยากจะมาทำมะพร้าวอ่อนขายเพราะคนมี connection มีพ่อค้าลงจีนจะรับซื้อลูกที่ห้าบาททีนี้เรามาหากันหมดเลยแฟนพี่อะไรก็ช่วยกันหาอยากไปซื้อแล้วนะปรากฏว่าจีนเขาบอกว่าเขาซื้อลูกสิบสองบาทนี่จะเอาทำไมเพราะว่ามันขาดทุน
อืม เหรอ
โอ้โห คุณป้าช่างกล้าพูดจริงๆเลยนะยอมรับความจริงมาเถอะค่ะอายุก็แก่แล้วนะอย่าเอานิสัยไอ้นกมาใช้เลย